เยี่ยม อ่ะพี่ฉอดพร้อมไหมพี่ฉอดพร้อมไหมครับ อ่ะพี่ฉอดถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายมาถ่ายกลับ
ถ่ายมาถ่ายกลับใช่ไหม
ไม่วงนะ
เออไม่งง อ่ะพี่ฉอดพร้อมไหม
ขอถ่ายนักข่าวบ้าง
อ่ะ
พร้อมค่ะ
อ่ะพี่ฉอดครับ ทองประกายแสดครับเวอร์ชันนี้เป็นยังไงครับ
ก็วันนี้บวงสรวงทองประกายแสดนะคะบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธาซึ่งก็เป็นการนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งนะคะว่าเวลาที่เราหยิบบทประพันธ์เรื่องไหนมาทำก็ตามเราจะไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาแล้วกี่ครั้งแต่เรารู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้แล้วก็ เป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าอะไรคะร่วมสมัยมากๆคือตั้งแต่ ตอนที่เขียนคุณสุวรรณีเขียนไว้มาถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเก่าเลย เป็นความกล้าหาญของนักประพันธ์ในยุคนั้นจริงๆนะคะทองประกายแสดก็จะเป็นเป็นเรื่องราวของทองดีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะซึ่งก็มีชีวิตไปตามโชคชะตาบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ว่ามันคือโชคมันคือดวงหรือมันคือตัวเองกันแน่นะคะนางก็เป็นผู้หญิงที่ เอ่อมีความสวยเป็นอาวุธ แล้วก็ เผชิญชีวิตไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นตัวละครที่คนดูอาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกหมั่นไส้รู้สึกโมโห รู้สึกอยากจะหยุมหัวนางนะคะก็จริงๆแล้วนางก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีความรักดีๆอยากจะมีชีวิตที่ดีๆเหมือนกับผู้หญิงทุกๆคนเหมือนๆกัน
ทำไมต้องเป็นใบเฟิร์นพี่ฉอด
คนอื่นไม่ว่างค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมให้เป็นใบเฟิร์นคะพี่เอส โยนเขาเรียกโยน
เออ
นาทีนี้ จริงๆก็ต้องก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเหมาะที่สุดแล้วครับในเชิงของการทำงานที่ทำงานร่วมกันมา ก็นึกถึงเขาคนแรกเลยอะ
อ่า
แล้วก็รอคิวกันมาเป็นข้ามปี
โอ้ห้าปีเลยเหรอ
ครับ
แต่แต่อยู่เวลาห้าปีที่รอใบเฟิร์นนี่มันพัฒนาบท อะไรขนาดไหนฮะในการคัดเลือกสามีแต่ละคนมาสำหรับใบเฟิร์น
สามีแต่ละคนเหรอครับ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ <laughs> ไล่สามีในเรื่องนี้เก้าคนนะครับ
เก้าคน
อ่า
ตั้งแต่คนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า วิบากกรรมของทองเลย <laughs> นะครับ ก็ วันนี้น่าจะอยู่ครบนะครับ มีโอ๊ตกลับไปแล้วนะครับ ก็สำหรับผู้ชายก็จะมีความ หลากหลาย มากๆ มีทั้งหนุ่มเซอร์ที่เป็นรักแรกนะครับ รวมไปถึง ผู้ชายที่เข้ามาหลอกลวง ผู้ชายที่เข้ามาให้ความหวัง ผู้ชายที่เป็นรักแท้ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของทองก็ต้องเดินต่อไปจนถึง จุดสุดท้ายของชีวิต แต่ไม่ไม่ได้หมาย
ไม่ได้ตาย
เสียชีวิตไม่ได้ตายนะ
อย่างอ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเขาครับ
จริงๆสำหรับใบเฟิร์นมันหนักกว่าก้านแก้วแค่ไหน
งั้นต้องไป ใบเฟิร์นเนี่ย
อืมมันคนละทางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตีความที่พอมันเป็นบทโทรทัศน์แล้วก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันมีความ dark comedy คนได้เล่นอะไรที่แบบ คนว่ามันมีความตรงมีความลุยของคุณทองดี ถ้าเกิดฉายแล้วทุกคนจะได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็คนว่ามันเป็นโชคดีที่ร่วมงานกับนักแสดงมากๆหลายคนมากๆมากฝีมือทุกคนพระเอกทุกคนของเฟิร์นค่ะคุ้มคนดูสุดๆคนบอกเลย
กับเก้าคนมันต้องรับมือยังไงบ้าง
รับมือไม่ไหวเลยค่ะ
เราต้องเตรียมตัวยังไงในการรับศึกกับสามีทั้งเก้าคนมาคนละแบบหมดเลยตามที่พี่เอสบอก
ขึ้นคิวแรกกับแต่ละท่านก็จะมีความแบบต้องรับมือใหม่ๆ เพราะแต่ละคนก็จังหวะการแสดงก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มากันแบบทุกคนทำการบ้านมาแบบแน่นมากค่ะพระเอกเฟิร์นคือแบบเล่นดีทุกคนอ่ะต้องเล่นทั้งสองสามคิวถึงจะรู้ว่าอ๋อพี่ๆเขามาแนวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสนุกค่ะ
พอเปิดมาหลายคนอยากเป็น stand-in แทนเฟิร์น
ก็อยากให้เป็นเหมือนกันค่ะ
ต้นหอมไง
พี่หอมมาอยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่
อยู่หลังนายเลยมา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 
เออ
เล่าสิ
เอาเอาเอาแก๊งผู้หญิงก่อนแก๊งของเรามีใครบ้างนะมีต้นหอม
กลับมาก่อนเออกลับมาก่อน
เออ
เอาพุ่มกลับก่อนไหม
อ่ะพูดก่อน
กับพี่กูก่อนพี่
เป็นยังไงบ้างกับความคาดหวังของคนที่ว่ามันต้องแบบขึ้นต้นด้วยคำว่าแรง
เออมันก็แรงแต่ว่าคราวนี้เราจะเราเราจะค่อนข้างปรับให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็มีความเป็น dark comedy ปัญหาก็คือเรื่องบทนี่แหละที่แบบว่าเราทำแล้วเราก็แบบพอเราไม่พอใจเราก็เรายกทิ้งกันไปหลายหลายรอบมาก อะไรอย่างเงี้ยมาถึงใช้เวลานานในการในการพัฒนาบทไปเรื่อยๆนะ ปัญหาของพี่ก็คือทุกครั้งเวลาผัวแต่ละครั้งเนี่ยพี่จะต้องปรับ
สามีสามี
อ่าสามีครับ
ผู้ชายผู้ชายเป็นผู้ชาย
เราเปลี่ยนผู้ชายเราจะต้องปรับโหมดทุกครั้งที่แบบเพราะเราไม่รู้ว่าคนใหม่จะมายังไง location จะเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นเนี่ยเขาจะเผชิญเก้าคนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบการทำงานในการเริ่มต้นผู้ชายแต่ละครั้งเราก็ต้องแบบคอยปรับคอยอะไรอย่างเงี้ยภาวนาให้ผู้ชายรวยเร็วๆเพราะเราจะได้เจอ location ติดแอร์อะไรเงี้ย
จริงๆพี่กูกดดันมาว่าต้องกลับมาสร้างตำนานให้ใบเฟิร์น
ไม่กดดันเลย
แก้ว
เพราะว่า ตำนานไม่ตำนานพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำของพี่เท่าที่พี่คิดได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่คาดหวังคาดหวังแล้วไม่ได้แล้วมันเจ็บอ่ะพี่ก็เลยเฉยๆแต่ก็ทำเต็มที่อะนะครับ
ก็เป็นความสนุกมากกว่าค่ะในการเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของ
ทีมทีมตั้งแต่ลงไฟ
ใบไม้
ที่ติดปิว
เราเราเรียกว่าอะไรดี <laughs> สีอะไรดีค่ะ ก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ทุกคนก็ตั้งใจทำดีที่สุด
ถัดมาเริ่มจากผู้ชายของทอง
ผู้ชายเอาคนแรกเลยค่ะ
แนะนำเอาคนไหนก่อนขึ้นมาก่อน
ตามลำดับของสามี
คนที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
สามีคนที่หนึ่งก่อน
ไม่ต้องเขินเราอ่ะ
สามีคนที่หนึ่ง
พี่ก้าวขยับพี่ก้าวขยับไปตรงกลางครับ
ไม่ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมบังหูอยู่
อ่ะสามีคนที่หนึ่งรีวิว character ตัวเองค่ะสั้นๆ
ครับ
แซ่บเย็น
เอาให้มีมละก้าวเอาให้มีม
ตั้งใจจะพูดประโยคเดียวแล้วเดินไปไม่ใช่
สามค
ไม่เอาประโยคที่เตรียมมาพี่ได้
จัดไปน้องซ้ายโอเคมาอะไรนะ
ให้
รีวิวรีวิว character เรา
ชื่อพิสุทธิ์ครับในเรื่องนะชื่อชื่อพีท ชื่อจริงชื่อพิสุทธิ์ครับ ก็ โอ้มันก็สักพักแล้วเหมือนกันนะ เป็นหมายถึงจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว อ่าก็ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนะฮะที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่เรา ก็ บ้าๆหน่อย ก็จะเจ้าชู้หน่อย แต่ว่าพอเรามาเจอทองนี่ก็คือเหมือนเป็น รักแรกของเราเหมือนกัน ใช่ครับ ก็เลยเหมือนแลกเปลี่ยนความเป็นรักแรกของกันและกันนะครับ
แลกเปลี่ยน
หมายถึงว่า ใช่เข้าใจใช่ไหมฮะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอเคเป็นรักแรกคนต่อไป
รักสอง
สอง
รักสองคือ
อ่ะสามีที่สองพี่เอียงครับพี่เอียง
รักสอง
รักสองคือ
อะไรนะ
รักสอง ใครสองเอียง
เอียงมาเอียง
ยังไม่มา
เอียงหายไป เอาละ
ข้ามนะโอ้โหคนนี้
รักสาม
พี่เต่าต้องเข้ามาตรงกลาง
เชิญครับ
ว่าไงครับ
รีวิว character ตัวเองสั้นๆค่ะ
คนดีครับ
อะไรคะ
เป็นคนดีครับ
เป็นคนดี
คนดีไม่มีครับ เป็นเสี่ยครับ เสี่ยบุญครับ ผัวคนที่สามครับ โอเคนะ โอเคนะพอแล้วนะอ่ะคนที่สี่แล้วฮะ
เออบทเป็นยังไง
ก็คนดีฮะ คนดีครับ แล้วก็ส่งมาให้น้องชาย นะอ่ะเอามาเลย
สามีคนที่สี่คนที่สี่ผู้ชายคนที่สี่
รับบทเป็นสารวัตรมิตรนะฮะ เป็นน้องชายของเสี่ยบุญพี่เต๋านะครับ ก็เป็นคนดีไม่แพ้กันครับ
คือดีในแบบฉบับพี่ชายหรือว่า
คนดีแบบฉบับแตกต่างจากพี่ชายเล็กน้อย แต่ก็ยังดีอยู่ อ่า เวลาอ่อนโยนก็อ่อนโยน เวลารุนแรงก็รุนแรง เร่าร้อนนะครับ
ความเร่าร้อนเบอร์ไหนพี่สุด
ดูเองดีกว่า ผมเล่นผมก็ยังอายเองเลย
คนต่อไป
โอเคครับ
สี่
ครับผม ชื่อมนตราครับ เป็นนักดนตรีครับ เป็นคนดีกว่าที่ผ่านมา
แต่หนึ่งเรื่องนี้มีแต่คนดี
เลเวลไหนดีเลเวลไหน
เรื่องนี้มีแต่คนดีครับ ใครบอกว่าเรื่องนี้มันแซ่บอะไร เรื่องนี้เป็นละครแบบคุณธรรมใช่
เจ็ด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 ถ้าทุกคนเป็นคนดีดูหน้าพี่ก้องด้วยพี่ก้องเริ่มละ จะดีแค่ไหนวะ
ก็คือดีที่สุดเลย
อ๋อดีที่สุด
ดีที่สุด ความดีนี่ไล่ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราจะส่งผลกระทบต่อใจ ส่งผลกระทบต่อใจเขายังไงตรงนี้
เราแบบเป็นรักแท้รักแท้ของเราเรารักเขามากๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องดูในเรื่องว่าเขาจะแบบสมหวังกันไหมแล้วกัน
โอเค
ต่อไป
คนที่
พี่โอ๊ตไม่อยู่
คนที่หก
โยไม่อยู่
ตาม
อยู่ตามครับ
พี่โอ๊ต
คนที่หก
โอ้อ่ะคนที่เจ็ดค่ะ
คนดีไม่ดีแค่ไหน
คนดีเหมือนกันครับ
รับบทดีกว่าที่ผ่านมา
ก็เป็นเอ่อเป็นคนดันดันเด็กครับคือเราเราจะเราจะ
ยังไง
เป็นผู้กำกับ
เป็นผู้กำกับแล้วเราก็จะมีการ cast เด็กอยู่เรื่อยๆเอ่อส่วนวิธีการ cast เนี่ยมันก็จะต้องแบบค่อนข้าง intense เข้าไปนิดนึงมันดีครับ
ยากมายากมายากมาการที่ต้องดันเด็กอ่ะ
โอ้ยทำการบ้านอยู่ สามสี่ ปีครับ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตมากๆเพราะว่าแบบเรื่องของ คือถ้าจะให้เลือกระหว่างเธอกับนอนเนี่ยขอเลือกนอนกับเธอดีกว่าครับ ยังไม่ก้าวมาครับเมื่อกี้ก้าวบอกให้พูดโค้ด
ก้าวไม่ได้อยู่ก้าวไป
ก้าวไปไหนแล้ว
ก็คือเออเป็นบทเป็นบทที่ท้าทายมาก
เป็นผู้กำกับครับผมแล้วก็เราเป็นคนที่พาเขาเข้าสู่วงการ
เป็นพี่กู
ไม่ไม่เป็นพี่กูครับเป็นพี่กูไม่ได้
ทำไมทำไมเป็นพี่กูไม่ได้อ่ะเขาก็เป็นผู้กำกับพี่กูเป็นผู้กำกับ
เพราะคนนี้ใจร้อนไม่ได้ครับเขาขี้ร้อนด้วย
แต่ขี้ร้อนด้วยเป็นคนดี
ทีนี้คุณออสปราโมทก็เป็นคนชงมา
ใช่
ปราโมทก็เป็น
พี่โอ๊ตปราโมทนี่เป็นคนไปสรรหาเด็ก เข้ามา cast งาน
นั้นก็เป็นคนดียิ่งกว่าให้โอกาสเด็ก
ใช่ครับก็แผนก cast งานก็เราจะไม่มีคนเยอะครับผมคนเดียวใช้ห้องห้องห้องมืดๆพออะไรอย่างนี้ไปดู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 นี่จะจะฟังกันให้จบเรื่องเลยเหรอครับ
ละครเรื่องนี้น่าจะ on วันอาสาฬหบูชาโอเคคนดีทั้งนั้นเลยคนที่
เดี๋ยวไปไปสามีคนต่อไป
คนที่เจ็ด
คนที่แปด
แปดแปดโดนแล้วครับพี่อาร์ครับ
สองคนเนี่ย
พี่อาร์
แปดแล้ว
พี่ก้องพี่ก้องเป็นคนคำถามแรกเราเป็นคนดีไหมครับหรือว่า
เร็วมากครับ
เอา
ได้จบจบไป
โคตรเร็วอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องรับบทเป็นประจักษ์นะครับเป็นเหมือนกับเป็นนักการเมืองเป็นใหญ่คนโตแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยทำธุรกิจสีเทาโหดร้ายต่อยลูกบีบคอเมียทำทุกอย่างที่อะไรที่เร็วๆทำได้สุดเนี่ยต้องทำ
จะเล่นได้ไหมเนี่ย
ต้องหนักใจไหมครับว่าเร็วคนเดียวในในเรื่องเนี้ย
ก็จริงๆก็ไม่เคยเล่นเล่นเร็วขนาดนี้นะก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งแรกตอนแรกอ่านบทก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอไม่มีมนุษย์อย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยก็ก็ต้อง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 ขอบคุณไปที่ที่พี่ปู่ครับก็ช่วยช่วยแนะนำนะครับขอบคุณที่คนที่เขียนบทอุตส่าห์เขียนให้ผมพลิก character ได้ขนาดนี้
แต่ไม่กดดันนะครับอยู่ในหมู่คนดี
ก็ก็สบายสบายครับมีผู้กำกับมีทีมงานคอยช่วยดูแลเรื่องการแสดงครับ
คนสุดท้ายคนเก้า
พี่ก้องจะมีคนสนิท
ครับผม
เมื่อกี้คนดี
ครับ
เป็นคนดี
ผมแล้วแต่นายเลยฮะนายว่าไงผมว่างั้นนายว่าไงครับ
ก็ค่านายครับ
อ๋อครับอุ้ยว่าไม่ได้ดิว่าไม่ได้ ครับผม
พี่อาร์ตเป็นไง character ของเรา
ก็ถ้านายว่าเร็วผมว่าเร็วอะครับผมผมเป็นคนดูแลแทนนายฮะทำแทนนายทุกอย่างฮะแม้กระทั่งในเรื่องเดี๋ยวไปดูเอาเองว่าทำทำแทนนายฮะ
ว่าทำทุกอย่างที่นายทำ
เอ่อบางทีก็เกินที่นายสั่งครับผมครับผมเป็นดีที่สุดในเรื่องแล้วกันนะฮะเออทั้งดีทั้งเลวที่สุดในเรื่องครับผม
ถัดมาต่อไปคุณต้นหอมคุณเอ
ผมคนที่สิบค่ะ
ใบเฟิร์น
เป็นเอ่อ stand in ใบเฟิร์นค่ะ คิดว่าใบเฟิร์นคงรับมือไม่ไหว ของเราก็คือ แม่คณาเราอะค่ะ
จริงๆกังวลกับใครมากที่สุดเก้าคน
พี่เต๋า เพราะว่าเขาเป็นเฮียคุมซ่องค่ะ เราก็ทำงานอยู่ที่คาริคาริ ทำงานเป็นคาริคาริอยู่ในนั้นค่ะมีเอ่อคนที่ไม่มามีคุณแพทนภพาคุณติชา เอ่อ คุณคุณใบเฟิร์นแล้วก็มีเราสี่คน
เห็นตอนที่ปล่อย teaser มาเราฝืนมากกับบทนี้
จริงๆอยากจริงๆอยากขอพี่ฉอดว่าให้มี acting coach ประกบอยากรู้ว่าเออไอเล่นบทอย่างเงี้ยมันเล่นยังไงค่ะไม่ถนัดค่ะ
อ๋อเออฝืน
ใช่ค่ะ
นาตาลาปีหน้าแน่นอน
ฝากด้วยนะคะเพราะว่าเป็นบทอีกอีกหนึ่งเรื่องที่เล่นล่ารางวัลเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จะพูด พี่จะพูดเป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ในเรื่องเป็นอนงนะคะอนงก็เป็นภรรยาของพี่ก้องค่ะก็จะเป็นคนที่โดนกระทำโดนกระทำโดยพี่ก้องก็ไม่เคยเห็นพี่ก้องเล่น character แบบนี้เลยมาก่อนในชีวิตนะคะใครที่อยากรอดูพี่ก้องเล่นอะไรที่พิเศษพิเศษก็รอดูได้เลยค่ะแล้วก็จะ จะไม่ถูกกับน้องใบเฟิร์นอ่ะเพราะว่าเขามาแย่งสามีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้ำพึ่งเองก็ต้องพยายามที่จะไม่มองหน้าน้องใบเฟิร์นในกองถ่ายเพราะว่าเขาน่ารัก แล้วเราก็จะต้องเกลียดเขาอ่ะเราก็จะต้องด่าเขาในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเคไม่มองไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าตัวจริงน้องใบเฟิร์นน่ารักมากแล้วขยันมากๆเลยค่ะรวมถึงก็แบบได้ร่วมงานกับพี่ฉอดนะคะกับคุณเอสนะคะก็ขอบคุณมาก
ลูกชายมาด้วยเลยไหมคะลูกชาย
อ๋อลูกชายมานี่เลยอันนี้ก็ชอบใบเฟิร์นเหมือนกันดูสิคนรอบตัวของเราเนี่ยชอบใบเฟิร์นหมดเลย
แต่สุดท้ายผมรักแม่ที่สุด
ดูหน้าแม่
ดูหน้าแม่ก่อน
บอกเรื่องนี้เป็นยังไงลูก
เรื่องนี้ก็เป็นลูกของพี่ก้องกับคุณพี่ลำพึงนี่แหละแต่ส่วนใหญ่จะรักแม่ตีกับพ่อ
ใช่เพราะพ่อไปรัก เมียใหม่
แต่เราก็แอบชอบเมียใหม่พ่อ
ใช่แอบเห็นแอบดูเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็ไปแอบดูเขาที่สระ
อันนี้ใช่ spoil ป่ะ
ต่อไปเอกแคร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเอกแคร์ค่ะ
ยังไม่ได้ถาม
character มาในเรื่อง
character เป็นย้อนวัยเป็นเด็กอายุสิบสามอยู่ที่อ่างทองแล้วก็จริงๆในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีใครเลยนอกจากหนูกับพี่ใบเฟิร์นแต่ตบกันอยู่อย่างนั้นมันจะตบกันเรื่องนักหนาแล้วเราก็จะเป็นสไตล์ว่าขี้ฟ้องจะเก็บทุกอย่างไปฟ้องแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่พี่ใบเฟิร์นจะเริ่มมีแอะแอะแล้วเราจะเริ่มไปฟ้องแม่แล้วพาแม่ไปถึงผับก็มีเหมือนกัน
เป็นลูกเป็นตัวปั่น
ใช่ครับเป็นตัวปั่นในเรื่องเป็นคู่ตบเลย
เป็นคู่ตบ
เป็นคู่ตบ คือที่แรกเข้าใจว่าเป็นจะได้รับบทเป็นสามี คือความฝันจะเป็นลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเอาเอาเอาได้เป็นผู้ตบทั้งอย่างนั้นเลย
คือหยิบผิดบทอย่างนี้เหรอ
ยอมรับว่าประหลาดใจเหมือนกัน
ตั้งใจจะ cast อันนั้น
ใช่ใช่
อ๋ออยากเป็นสามี
อยากเป็นสามีนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็ตกเป็นคนที่สิบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเราเป็นผู้ตกแทน
หวังผิดหวัง
ผิดหวังครับถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ไม่ได้มากเลย เพราะว่ากระเทยมันหลายบุคลิกอยู่แล้ว แค่ดึงบุคลิกมาเล่นเฉยๆแต่เรื่องนี้สนุกค่ะสนุกมาก
บอกพี่สอนพี่เอ็นเรื่องหน้าอย่าเป็นเรื่องหน้าของเรื่องหน้าได้
ๆได้นะคะ
รอค่ะ
ได้เป็นลุกแล้ว
โอเคค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่หมวยครับ
พี่หมวยนิดนึงพี่หมวย
แม่มาเลย
กับการกลับมาครั้งนี้พี่หมวย เราเป็นคนดีไหมครับในเรื่องคำถามนี้ต้องถามทุกคนเลย
หน้าก็เป็นพิษอยู่แล้วจะเอาที่ไหนมาดี ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ character ของเรา
character ก็เป็นแม่ของผู้ชายคนที่สองสามีคนที่สองเนาะเป็นเจ้าของตลาดค่ะแล้วก็ก็อยากจะให้ลูกแบบว่าได้เมียที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องตามตามภาษาแม่นะคะ แต่ก็ตามภาษาพี่เหมือนกันเวลาเล่นมันก็ตามภาษาพี่
ก็คือปล่อยของเต็มที่เลย
ก็ต้องลองดูนะพี่ไม่รู้ว่าเต็มที่ไม่เต็มที่แต่พี่ก็ว่าสุดแล้วนะเพราะว่าทุกครั้งออกมากลับบ้านพี่ก็นอนสลบ ค่ะ
โอเคครับ
มิ้นท์มิ้นท์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ถ้าว่าเรื่องนี้คิดว่าเป็นคนดีที่สุดในเรื่องเลย
เออ
ดีจริงๆหรือว่าดี ดีถึงจุดหนึ่งดีถึงจุดหนึ่งที่จะไม่ดีแล้วเพราะว่าก็เป็น pattern เดียวกันกับก่อนหน้านี้นะคะพี่น้ำพึ่งคนที่แอบได้ยินก็คือโดนเขาแย่งผัวเหมือนกันเราคือเป็น feel ว่าก็ก็เป็นเป็นในส่วนของเมียหลวงเหมือนกัน
ไม่หัวอกเดียวกันเราหัวอกเดียวกัน
หรอ
เราก็นิดนึงโดนเหมือนกัน
คือบอกตรงอ่านไม่จบจริงเพราะว่าแบบเส้นเรื่องทุกคนมันแน่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเส้นเรื่องที่มี part หนึ่งค่ะเป็น part ที่จะต้องต่อสู้กัน แล้วก็อาจจะมีผลกับอาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ค่ะก็รับบทเป็นแยมค่ะในเรื่องก็เป็นนักข่าวที่ตามตั้งแต่คือยิบไปรับบทเป็นแฟนเก่าพี่เสกแล้วก็คุณแม่เรียกมาตอนแรกถ่านไฟเก่าก็ไม่ร้อนสักพักแม่สามีพัดให้มันร้อนเราก็เลยร้อนไปด้วยก็เลยตามไปจนถึงระยะสุดท้ายของชีวิตของทองประกายค่ะ
พี่ฉอดพี่เอส
พี่ฉอดพี่เอสอีกทีค่ะ
ตัวไม่ไม่เอาสิ
หายไปหมดแล้ว
เอาเลยครับงั้นให้ฝากเลยครับพี่ฉอดพี่เอส
เราเอาสั้นๆเลยแล้วกันครับเดี๋ยวจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับประมาณเดือนสิงหาคมครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับรอติดตามวันเรากันที่แน่นอนแล้วก็สำหรับทองประกายแสดครับก็จะมี simulcast นะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยพร้อมกันกับที่ไทยเลยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันไอชีครับ
ก็ ต้องบอกว่าสำหรับทองประกายแสดนะคะ อยากให้ดูเพราะว่าคุ้มมากๆ แค่นักแสดงก็คุ้มมากแล้วนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็มาในบทที่หลากหลาย มีหลาย ๆ คนที่เมื่อกี้คุยคุยกันไปนั้น ก็จะมีความ เล่นใน บางอย่างที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะคะ ก็ อย่างที่เคยพูดเสมอว่าละครของเชนสองห้าหกหนึ่งค่ะ จะเป็นละครที่ ดูแล้วถ้าคิดเยอะก็จะได้เยอะ คิดน้อยก็จะได้น้อย ไม่คิดอะไรเลยก็จะสนุก นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามทองประกายแสดทางช่องวันกันนะคะเอ่อดูย้อนหลังทางไอชีค่ะ ไปเฟิร์นกลับบ้านไปแล้วเหรอคะ
นี่อยู่เป็นเพื่อนเลยครับ
เอาอยู่เป็นเพื่อน
อยู่เป็นน้องดีกว่า